สื่อดังรายงาน แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีแผนที่จะต่อสัญญา เควิน เดอ บรอยน์ หลังเจ้าตัวเจ็บบ่อยมาก ในระยะหลังมานี้ เควิน เดอ บรอยน์ เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่น และถูกเสนอชื่อว่า เป็นหนึ่งในกองกลางยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมา ภาพรวมของเขาในการลงเล่น เป็นที่ยอมรับว่าเป็นการตอบแทนที่คุ้มค่า และสำคัญมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักกีฬาทุกคน คืออายุและการบาดเจ็บ การที่เควินเริ่มมีอาการบาดเจ็บบ่อยขึ้นเป็นสิ่งที่เป็นข้อกังวล โดยเฉพาะสำหรับทีมที่ต้องการทำการต่อสัญญาระยะยาว จริงๆ แล้ว สโมสรมีสิทธิ์ในการวิจารณ์ ความคุ้มค่าของการต่อสัญญากับเควิน โดยพิจารณาจากศักยภาพ อายุ สถานะการบาดเจ็บ และการเล่นในระยะยาว เป็นสิ่งที่สโมสรต้องพิจารณา นอกจากนี้ เควิน เดอ บรอยน์ ยังเป็นคนสำคัญที่สามารถสร้างสถานการณ์เกมให้กับทีมได้ ดังนั้นการตัดสินใจต่อสัญญากับเขาจึงต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ฟุตบอลเป็นเกมที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจ และทีมงานบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องใช้ข้อมูลและความรู้สึกที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ เพื่อที่จะให้ประโยชน์สูงสุดกับทีมในระยะยาว แต่แน่นอนว่าการตัดสินใจนี้จะมีผลกระทบทั้งต่อทีมและต่อเควิน เดอ บรอยน์ด้วย